ประเด็นที่นะักท่องเที่ยวชาวไทยโพสตภาพนะครับพร้อมแคปชั่นว่าเวียงจันท์ก็แค่ปากซอยนะครับกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลมีเดียลาวแต่ทำไมเน็ตไอดอลและชาวลาวจำนวนมากไม่เข้าข้างคนลาวด้วยกันเองในคลิปนี้มีคำตอบครับแร้ว่าว่าเที่ยวเวียงจันท์ก็แค่ปากซอยก็หมายความว่าไมา่ไม่มลินลาวเขานน่นะซ้ำก็ไปอันปากซอยซ้ำก็ไปหน้าบ้านซ้ำก็ไปหน้าโฮมเขา,า,า,านี้ แล้วสุดก็คอมเมนต์ด่าเขาเนี่ยฮะสุขคือโง่เี่ยแล้วเขาก็เขียนแคปชั่นว่าอ่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยกูถามเขาพิษบอลไดตะละกจิบหายโบแมนว่าคอยนี่บบเขาข่างคนณเล่าเลยอือคอยก็เขาข่างคนเล่า,ขา,ขา,ลาแต่บางเรื่องก็แบบ <c oughs> เป็นตะตะลกะขนาดชุ่มบูเถ่าวนะอือ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุูโสุคขขนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟังอีพีนี้จะเป็นอีพีที่239นะครับและในอีพีนี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังร้อนแรงนะครับเกี่ยวกับแคปชั่นเวียงจันท์ก็แค่ปากซอยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันเลยนะครับผมความเป็นจริงแล้วนะครับหลายช่องก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ในอีพีนี้มาฟังมุมมองของแอดมินบ้างในฐานะที่เป็นชาวลาวต้องบอกเลยว่า แอดเองก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับประเทศลาวบ่อยมากนักนะครับเพราะเหตุผลบางอย่างแต่เรื่องนี้รู้สึกว่าไม่พูด ไม่ได้แล้วต้องบอกตามตรงเลยว่าทุกวันนี้พยายามที่จะนําเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยหรือประเทศลาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อทานผู้ชมนะครับและภาการท่องเที่ยวแต่ประเด็นดราม่านะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้นะครับก่อให้เกิดความแตกร้าวความสัมพันธ์ระหวังประเทศและมีผลกระทบเป็นอย่างมากต่อการท่องเที่ยวของสปปลาวก่อนที่จะสรุปนะครับอาจจะพาไปชมคลิปวิดีโอของเน็ตไอดอลชาวลาว ที่ต่อต้านคนลาวที่เข้าไปคอมเมนต์ดานะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับแล้วเรามาสรุปกันอีกทีสบายดีสูดดามาอีกแล้วกูแล้ววกเข้าใจคนคอมเมนต์สูเออเขามาให้อดีเรซื้อปิดอย่างนี้นี่พวกนี้คนท่าครับอุสาวรีนี่แล้วว่นวาเที่ยวเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยก็หมายความว่าไมา,มา,มาลิ่ลาวเขาหน่นะ ซ้ำก็ไปอันปาาซอยซ้ำก็ไปนาบ้าซ้ำก็ไปนาห้อมเขานี้แล้วสุดทีคอมเมนต์ด่าเขาเนี่ยฮะสุดคือโงโ่แทบพวกคอมเมนต์ด่าบาู้นหนเหมือนตาเนี่ยอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่ฮะเห็นว่าเข้าห้องเฮียนแล้วเขาว่าให้เสียงเข้าแล้วก็แสดงความโง่มาแล้วได้พวกเนะียเออโง่แบบโง่พิสดารโง่แบบไม่มีคีติเลย จังไหนไปคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์กันว่าไปเที่ยวบ้านพ่อว่านี่เขามาเที่ยวดีแล้วบอกอีหาย้องห้ามึงเขาเอาเงินเขามาประเทศเท้ากันอ่ะห้าสูขุ้มือนี่เขาแรงตายน้ำเข่าจําได้แล้วเขาเข้ามาเที่ยวนะคูนี่เพราะยองมึงขอบใจหลายๆเด้อเขามาเที่ยวเด้อเพราะให้มีเงินเข้าประเทศค่อยต้องให้จังซี่ม่นเป็นสิบด่าเขาไอ้พวกคอมเมนต์ด่าเขาจะซ่านซี่นะสแต็กของเขาเมื่อนับแต่มีใบ มีน้ำปานไรมันเอฟยาซาหัวสบู่หุกตนหุกโตนี่ยาทูข้วซื้อนำ้ำเผาจนเมดนังเสียไปหน้าเขาอีกอันนี้มันเป็นตังเ้าอันในถือกูก็ว่าถืออันในพิกูก็ว่าคิดเขาบ้าเที่ยวแท้ทีซีดีจกันตัวอีหามึงบักหายองยาม,มึงหายองยาบตั้งแต่ตแต่คนตคอต,อ,ต,อ,ตอมึงไงอ้เนาะกูแหงดาคนผูนเป็นหัวสะบอกมีเนี่ยไหมเอมอเขาได้ลงจะิกจะแห่ดิสตัว คนจึงว่าโอ้มาเวียงจันง,ง่ายเนาะนี่แล้วก็รถตู้ด่ามาแต่รถตู้หาทีจ่จบไปนี่เ้ารถตู้มานี่สิคอมเมนต์เองอย่างมืดหูมืดตาเลยแม่เบิ้งเลยแม่เออว่าขนาด้ำนี้มึงยังบ่เข้าใจแล้วว่าเขาซอยอันระดุมไปไหนมาซอยครับคนมาเทีท่ยวเพียวเฮาขอโทษแทนคนที่ไปคอมเมนต์เด้อเออขอโทษหลายๆขอโทษแทนดีด ต่หลายคนนี่เข้าไปคอมเมนต์อยู่แล้วเออขอโทษแทนคนลาเนนซีดคอยก็ขอโทษแทนเหมืกันเข้ามาโลดมาโลดเข้ามาลดมาถกมาทามาสั่งคนถอกคนที่เอย่างเข้ามาพีเเข้ามาลดเข้ามาเข้ามาหลายๆขอบใจอไลายๆเด้อที่เข้ามาเทียบประเทศค่อยให้ร่ำให้รวยให้สุขดีมีแห้งอบเจอไ้ไอเอ้เข้ามาเทียบประเทศเทาจังซี่สังจกลูกเลยโง่อีนี่พวกไปด่าเขาด่าอี้งเนี่ยเมื่อนี่เข้าเฟซเนาะกำลังเป็นประเด็น เห็นคนไทยที่ว่าเขาขี่รถตู้มาเที่ยวลาวเนาะมาจอดรถไทยไายโฮอยู่อัน,นุสรวรีแล้วเขาก็เขียนแคปชั่นว่าอ่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยกูถามเขาพิษบอลใดความหมายเขาเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยคือการไปมาสะดวกสบายเนาะสุมปึกจะสุโซง,โงหลายไปคอมเมนต์ด่าเขาโอ้ เขาวพิษอีหยังกะแค่เขาว่าเวียงจันกะแค่อันปากซอยก็คือกุกขี่รถจักไปอุดรอนกุกันเนีว่าอุดรกะแค่ปากซอยฮัลเล่ออันอันยามเฮียนสุบวตั้งใจเฮียนหนาโอู้พวกปึกพวกสมองมาปัญญาควายโอ้ยตายแล้วสูงวยเขาหินโอ้ยโอ้กูกจะเจ็บเส้นน้ำสูแหละได้เปคอมเม่นดาเขาเถี่ยว่าเอ้เป็นไฟปานเข่าวพิษหยัง โอ้จำแมนสูงหัวนี่นะมีแน่สมองแยวสูงมีไปตั้งบาซือๆเออหากินซีดมึงเอ้ยพวกสมองมาเป็นยาควายจะเป็นปึก๊กมีเรื่องสี่หล่าสู่ฟังเนาะคือเปิดเฟซมา,าวังเสาร์นี่ก็แบบตลกกีบหายบ่แมนว่าข่อยนี่บ่เข้าขางคนเล่าเลยอือขอยก็เข้าข,า,ขางคนเล่าแต่บางเรื่องก็แบบ เป็นตะตะลกขนาดชุ่มผูเถาฮนะน่ะอืมคือเห็นบ่าบางโพส์อ่าคือโพส์ล่าสุดนี่นะชุ่มผูเถาบ้านคอยก็คุ้มไปด่าเขา,เาแถวว่ามีคนไทยเนาะเขามาเที่ยวลาวเขามาเที่ยวลาวเขาถ่ายหูบอยู่นะครหลวงเวียงจันทร์เนาะแถวประตูใสเขาก็โพสต์ว่าเวียงจันทร์ก็แคบปากซอยอืมข้อหมายที่เขาสื่อถึงนะ่ะก็คือแบบเข้ามาตลอด มันใกล้อืมเขามาตลอดสำปายปากซอยบ้านเขามันใกล้เขาขึ้นอยากว่ายัางได้เข้าก็มาเขาก็เลยเปรียบเทียวบว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยเขาจะมันเป็นหมูกบ้านเขาฮะนะอืมคือบางคนนี่เขาก็เข้าใจเขาก็บริบาอีกสัง่งส่วนซุ้มผูเถาบ้านข่อยฮะนะที่บอกขอาใจนี่เป็นตาอายเป็นตาอายเขาเพราะเขามินดาเขาอีกเน้ ปากซอยบ้านมึงแต่มันเป็นอา่านครหลวงบ้านกูนะคนว่าได <laughs> โอ้วบางคนก็ว่าเจ้าเห็นอ่าประเทศเลาวนี่เป็นปากซอยบ้านจากบ้าสันชิมักดูถูกกันหลายะ <laughs> อุ้ยจม็นปิตาอายในกันยังมียังอีกวะลายแห้งขนาดนะ่ะลองไปอ่านเบิง่งโพสต์ตัวหนึ่งเดี๋ยวสิขืนมุดให้เบิง่ง ปึกๆซุ่มปึกกับปึกแถบปึกกว่าเป็นตาอายเขานะก็จบลงไปแล้วนะครับมุมมองของเน็ตไอดอลทั้ง3ท่านก็เห็นว่าไม่ได้เข้าขางใครแต่เข้าข้างความถูกต้อง และก็เป็นสิ่งที่สําคัญและจําเป็นที่สุดที่ต้องปกป้องคนที่ทําถูกนะครับแอดมินเองก็เป็นอีกคนที่พยายามที่จะมองจุดดีมากกว่าจุดเสียของประเทศลาวหรือประเทศไทยเวลานําเสนอพยายามที่จะนําเสนอเรื่องราวดีๆนะครับแอดมินนะครับในนามชาวลาวคนหนึ่งขอฝากข้อคิดนี้ไปยังคนที่คอมเมนต์ด่าพี่เขานะครับผมหนึ่งเลยนะครับรักชาติกับทำลายชาติมีเส้นบางๆกันอยู่นะครับเพราะว่าถ้าคุณรักประเทศหรือรัอรกชาติ คุณต้องเป็นคนที่มีเหตุผลวิเคราะห์ในสิ่งที่เห็นไม่รู้ไม่พูดนะครับผมเองมีคติเตือนใจอยู่เสมอว่าเวลาที่จะโพสอะไรก็แล้วแต่ลงโซเชียลนะครับ 1. ต้องคิดก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะโพสหรือคอมเมนต์ลงไปนั้นมีผลกระทบต่อตัวเราไหมหรือมีผลกระทบต่อคนอื่นไหม2ส,สิ่งที่จะโพสนะครับหรือคอมเมนต์มีประโยชน์ต่อตัวเราไหมและมีประโยชน์ต่อคนอื่นไหม ถ้าไม่มีประโยชน์้ามันจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นก็ไม่ต้องลงดีกว่าไม่ต้องแม่นดีกว่านะครับณนะตอนนี้คนที่บอกว่าตัวเองรักชาติรักประเทศแต่กลับทำลายประเทศของตัวเองทําลายอย่างไรรู้ไหมครับพวกคุณทําลายความน่าเชื่อถือทำลายมิตรภาพระหว่างประเทศดังนั้นครั้งนี้ให้ถือเป็นบุร,ริยนที่ยิ่งใหญ่ว่าคราวหน้าจะมีเหตุผลมากกว่านี้นะครับ 2. นะครับ ต้องขอชื่นชมชาวลาวและเราในไดด้อนะครับที่เป็นเจ้าการในการปกป้องคนที่ทําถูกต้องและพยายามฉี้แจ้งนะครับให้พี่น้องชาวไทยเข้าใจแอดเองเชื่อเสมอว่าคนที่คอมเมนต์ด่าก็เป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะครับคนที่มีเหตุผลและเสพสื่ออย่างมีสติก็เยอะดังนั้นก็ขอให้พี่น้องชาวไทยยกโทษและขออย่าได้โกรธคนที่ไม่รู้นะครับแต่อวดเก่งเหล่านั้นเลยนะครับนี่ก็เป็นมุมมองของชาวลาวและแอดมินนะครับส่วนพี่ๆน้องๆทางบ้านถ้ามีมุมมองอย่างไรที่แตก ต่างจากนี้ก็สามารถที่จะเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยก่อนลาจากกันนะครับขออวยพรในพี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอยาเจะไปจนร่ำรวยเงินทองก่อนลาจากกันขอกล่าควคำว่าสบ่ายดีสวัสดีแล้วเจอกันใหม่อีพีหน้าเจอกันนะครับขอบคุณครับ